สวัสดีค่ะ น้องมิ้นมารวยมอเตอร์ คลิปนี้พบกับ Ford Ranger All New Open Cab ตัว เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบห้า ทั้งแกร่งเทคโนโลยีทันสมัย และความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทางด้านการใช้งาน เป็นรถครอบครัวก็ได้ ท่องเที่ยวก็ดี ไปชมตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าโคมไฟหน้ารมดำ ไฟหน้าแบบหลอดไฮโดรเจน กระจังหน้าสีเทาพร้อมโลโก้ฟอร์ดและไฟตัดหมอก ด้านข้างแม็กขอบ สิบแปด คันนี้เปิดแคปได้ไปดูภายในกันต่อเลย ภายในคันนี้โทนดำ เบาะเป็นแบบผ้า เครื่องเล่นเดิมจากโรงงาน แอร์สี่ สปีด ปรับ ห้า ทิศทาง และมีระบบไล่ฝ้ากระจกหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สั่งการด้วยเสียง เกียร์เป็นเกียร์แบบธรรมดา หก สปีด ห้องเครื่องคันนี้ฝากระโปรงแบบโช้คอัพ ห้องเครื่องเดิม เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ ของเหลวเปลี่ยนถ่ายใหม่ และรับประกันหลังการขายอีกด้วยค่ะ ย้ำอีกครั้งนะคะ คันนี้จอง หนึ่งพัน ผ่อน หกพันแปดร้อย บาท ออกได้ทุกอาชีพ จัดส่งทั่วไทย อยากดูรถคันอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจ Facebook มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก สี่ เก้า สาม สอง สี่ ติดต่อน้องมินได้โดยตรง ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด สอง ถ้าคุณกำลังมองหารถสวยคุณภาพดีเรารอคุณอยู่ที่มารวยมอเตอร์นะคะ